สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมากินขนมจีนน้ำยายน้อย มื้อนี้ขาไก่ น้ำยากะทิมื้อนี้หั่น น้ำยากะทิขาไก่พี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเลยสวัสดีจ้ามีหัวปีพร้อมค่ะหัวปีสดๆเลย อื้อใส่แบบนี้เลยพี่น้องค่ะ อื้อหือสุดยอด สุดยอดเลยค่ะ กระลำนิดนึงค่ะ <laughs> ยายน้อยกินแต่ผัก นะพี่น้องค่ะแซ่บๆเลย ขอภาพนิ่งเลยนะคะพี่น้องค่ะ ขอภาพนิ่งเลย ขนมจีนนุ่มๆพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ อืม อือหือ ไข่นก อร่อยไหมล่ะพ่อทานข้าว
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เนาะ อืม ใบบัวบกพี่น้องค่ะ มันเหนียว อืม ใช่แล้วเนี่ยต้น <coughs> อืมงงกะ หิวข้าวใส่หลายแล้วพี่น้องค่ะ กินเบิดอยู่อ่ะ อืมแซ่บ อืม เริ่มเผ็ดแล้วได้พี่น้องเอ้ย เริ่มเผ็ด พ่อแก้วน้ำ แก้วน้ำไม่ได้เอามา นู่นน่ะ <laughs> ลุกเร็ว
ใช้ ใช้จังเลย
ใช่สิ น้ำมีเปล่า อืมน้ำไม่มี
อะไร
น้ำไม่มี เทน้ำใส่ อืม อืมแซ่บพี่น้องค่ะ อยากกินตั้งแต่เมื่อวานนี่ละ ที่นี่มันบ่มีขนมจีน บ่ได้ซื้อขนมจีนมาไว้ ไข่นก มะพร้าวก็มีนะในตู้อะ
เมื่อกี้
มะพร้าวเผาอะ
ไม่เอา อืม
ครับ เฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเขาซื้อมานะ มันจะบ่ได้รสอย่างที่เขาอัน มันจะบ่ได้รสที่เขาจะกิน ถ้าเขาซื้อมามันมันสิบ่แม่นเลยมันสิบ่แม่นรสที่แบบที่เขาเฮ็ดเอง อืม อืม กินแต่ผัก อืม หัวปีมันจะมีประโยชน์เยอะด้วยพี่น้องค่ะ <coughs> หัวปีสดๆอ่ะ มีประโยชน์มากมายเลย บำรุงน้ำนม ธาตุเหล็ก เยอะแยะ หัวปี กินสดๆ เขาจะแกงกินก็ได้เขาจะ เฮ็ดกับข้าวก็ได้ กินสดๆแบบนี้ก็ได้ ทองแพงขึ้นแพงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีทองมีทองเก้าเก็บหลายๆนะสบายเลย แพงขึ้นแพงขึ้น สิเกิดสงครามแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะจะปัญหา อืม แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเห็นก็ฝากกดไลค์กดนั่นให้หน่อยๆเด้อคอมเมนต์เด้อพี่น้องค่ะ ขอคอมเมนต์เด้อเป็นตัวหนังสือแล้วจะค่อยได้เงินเด้อ
อิ่มสิ เก็บให้อิ่ม อ้วนมันสำคัญหรอก
<laughs> อย่ามาบอกว่าเมียอ้วนนะ
ถึงอ้วนก็ยังรักอยู่แหม
อย่ามาบอกว่าอ้วนนะแค่เอวหายไปแค่นั้นเอง
ไม่เป็นไร
แค่เอวไม่มีแค่นั้นเองอย่ามาบอกว่าอ้วนนะ
ป๋ารับได้ป๋ารับได้ป๋ารับได้
อืมสาธุพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย กินผักเลยเลย ทุกวันนี้
ลูกมาทำอย่าง
แล้วมานั่งข้างหลังเลยอย่ามาให้เห็น
หน้าหรอ
ผมมาเห็นหลัง
เดี๋ยวยิ้มสร้อยมีจำนำนะ
อย่าทำ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ถามอีกว่าป่าไปไหน ไม่ได้อยู่น้ำกันหรอกพี่น้องค่ะ ว่าให้เพื่อนเอาหัวปีมาให้
เอ๊ะมันยังมียังมีอีกสองหัวนะแต่ว่า
โอ้ยเผ็ดแล้วบัดนี้แซ่บ
แต่ว่ามันสุดตัวหัวนึงอีกอีกอีกหัวก็ใกล้สุดแล้วอีกสองวันวันสองวันสุดสุดแล้ว
อืม เดี๋ยวสุดแล้วค่อยตัดมา
สุดแล้วนะหัวนะ
ตัดมาไว้หนูชอบกิน
ให้ตัดเลยพวกนี้นะหัวไหนอีกหัวนะ
หัวปีมีประโยชน์
ตรงของเราก็ยังพออยู่นะ
อืม สุดแล้วก็ตัดได้แล้วแต่
ตัดมาก็ต้องมาแช่ตู้เย็น
อืมไว้ก่อนก็ได้ถ้ามันไม่หาย
สองหัวเล็งไว้แล้ว
อืม กินหัวปี มันสิระบายดีพี่น้องค่ะ ระบายเด้อ อืม กระเจี๊ยบ เมื่อก่อนยายน้อยบ่เคยกินดิบ ยายน้อยกินดิบยายน้อยติดใจ
ก็ไม่มันสุกเลย
ดิบก็ได้สุกก็ได้ ยายน้อยเห็นคนอื่นกินยายน้อยก็เลยมาลอง ทีแรกยายน้อยคิดว่ามันสีขิว พอมาลองเสร็จเอ้า แล้วเฮ้ยมันแซ่บนี่นะ ตั้งแต่นั้นมายายน้อยก็บ่เคยอัน บ่เคยลวกเลย ยายน้อยก็กินดิบเลย อืม ลูกนี้แก่ หายพอแล้วพี่น้องค่ะ อิ่ม จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อยเด้อ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องจ๋า คลิปจะน้อยยาว <laughs> แค่นี้แหละค่ะบ่แค่ดอก สวัสดีจ้าบ๊ายบาย